ดูนะ ไม่หัวแตก แตกสาม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยเราหน่อยช่วยเราก่อน ช่วยเราก่อนเราออกกันนะ
แตกเลย ไม่ช่วยมีปัญหาไป ตัวตึงครับตัวตึงครับตัวตึงครับทำไมหรอทำไมหรอ โอเคครับวันนี้ผม FINOX2TV นะครับคลิปนี้แบบจะมาเล่นเกม Free Fire แบบชิวๆอะครับน้องๆพี่แบบจะเล่นแบบชิวๆครับแบบไม่แบบกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพี่โหดที่สุดในเกม Free Fire นะพี่ก็จะมาโชว์ความตึงให้น้องๆได้ดูนะ ไปหัวแตก แตกสาม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยเราหน่อยช่วยเราก่อน ช่วยเราก่อนเราออกกันนะ
แตกเลย ไม่ช่วยมีปัญหาไป โอเคนะมาดูโอ้โหพอดี ตึงเกินนะครับน้องๆ คือยิงล้มหมดอะครับแค่เน็ตไม่ดีนิดหน่อยนะเขาดูนะ คือเน็ตมันครับน้องๆเน็ตมันอะ ตัวนี้พี่ก็จะมาโชว์ยิงหัวอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะเขาดูนะ คือพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรมากหรอกเพราะพอดีพี่มันเก่งอะ มาดิน้อง ตัวตึงครับตัวตึงครับตัวตึงครับทำไมหรอทำไมหรอ มาดิเอามาดิเฮ้ยไม่เก่งนี่ว่ะ เอ้ยกูตกเอ้ย เอ้ยมีตัวอยู่ล่างเหรอวะเอ้ย เก่งเกินอ่ะ ไม่จะโม้ครับคนดู พี่ตึงนะน้องๆเอาวันนี้มาแบบคลิปนี้น่าจะได้แค่นี้นะคนดูนะคือไม่มีอะไรจะทำแล้วครับน้องๆคือแบบพี่ว่างจัดครับมานั่งเล่นเกมไฟนอกบ้านนะครับ ลมแม่งก็พัดนะครับน้องๆ โอเค แตกไม่แตกโดนหัวทั้งนั้นเลยเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้โดนหัวแล้วเนี่ย นี่ เฮ้ยไม่แตกวะ ไม่แตกได้ไงไม่แตกได้ไง เฮ้ยกูแตกโอ้กูแตกเลย ก็เล่นโปรอ่ะ เล่นโปรไม่ไหวเลย คุณดูมันเล่นโปรครับ ไม่ไหวเลยนะ เพื่อนถูกดี โอ้จ้ะเพื่อนกลัวเรื่องว่ะเพื่อนกลัวเรื่องว่ะ เฮ้ยมาดิครับมาดิครับ แตก แตก มาดิ ได้ครับผม นี่ คิว200อ่ะ มา มองไม่เห็นมอง แต่ โอ้ แต่ เอ้าแต่เอาเฮียไม่ใช่คนละตัว กูมองตึงเกิน เกิน